สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพาทำอะไรเอ่ย มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ ต้นอะไรคะ นี่ ต้นขมิ้นขาวนะคะ ขมิ้นขาวที่ปลูกในกระถางนะคะ อันนี้มี3กระถาง ถ้าสังเกตว่ามีใบเหลืองหรือใบเหี่ยวแล้วแบบนี้นะคะ แปลว่าในกระถางเราจะมีหัวที่พร้อมจะขุดมารับประทานได้เลยนะคะ ใบแห้งๆอย่างนี้นะคะ อ้าว จะสาธิตการขุดขมิ้นขาวที่ปลูกด้วยกระถางว่าสามารถได้ผลดีแค่ไหนได้หัวเยอะไหม เพื่อนำมารับประทานนะคะ อาจจะสาธิตให้ดูสักหนึ่งกระถางนะคะ ตามมาเลยค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ เทออกมาเลย เทออกมาเลย เดี๋ยวเราปลูกใหม่ทีหลังนะคะ หลังจากนั้นก็สังเกต โอ้โห หัวเต็มเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่ เยอะเลย เอาไว้รับประทานในครัวเรือนได้เลยนะคะ อ้าว เราก็ก่อนอื่นก็ตัดใบทิ้งก่อน ตัดใบทิ้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาพลั่วหรือเสียมน้อย แคะดินให้หลุดออกจากตัวหัวนะคะ หรือทำยังไงก็ได้ ได้เยอะเลย โอ้ยดีจังเลย ขมิ้นขาวมีประโยชน์มากนะคะ ใช้จิ้มน้ำพริกกะปิก็ได้ น้ำพริกปลาป่นก็ได้นะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านที่รับประทาน มีประโยชน์มากมายนะคะ เป็นพืชสมุนไพร รับประทานกับปลาทูทอด น้ำพริกกะปิก็ได้ หอมชื่นใจดีนะคะ เดี๋ยว แคะดู ยอมมือเปื้อนหน่อย มีดช่วยตัดราก โอ้โห ได้หัวสวยงามมากมาย นี่นะคะ หัวหักมาแล้ว เดี๋ยวจะนำไปล้างน้ำ ตัดรากออก ไม่อยากให้หัวอันนี้แตกนะคะ จะได้ไว้โชว์สวยๆ ว่าการปลูกด้วยกระถางก็ได้ผลเหมือนการปลูกในแปลงนะคะ ได้หัวใหญ่เช่นกัน เราก็เอาแง่งขิงที่อ่อนพอเหมาะมารับประทานจิ้มน้ำพริกนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็รับประทานแทนผักเลยค่ะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าบอง น้ำพริกปลาป่นอะไร กินกับผักสดอื่นด้วยก็ได้ แล้วก็มีขมิ้น หรือจิ้มหลนเต้าเจี้ยวก็ได้นะคะ หอมดี น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกอะไรก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ แต่งให้สวย สวยไหมคะ เดี๋ยวจะไปล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวจะดูหัวต่อไป เช่นหัวนี้ หัวนี้แก่ ถ้านำไปรับประทานก็คงจะเผ็ดมากเกินไปนะคะ หัวนี้เราก็เก็บไว้ปลูก จะปลูกต่อเลยก็ได้ หรือเก็บไว้ใส่ตะกร้าผึ่งลมไว้ ถึงฤดูฝนค่อยปลูกก็ได้นะคะ เอาผ้า ชุบน้ำหุ้มไว้หรือผึ่งไว้ในตะกร้าแบบนี้เฉยๆก็ได้ สักเดือนสองเดือนไม่ตายนะคะ แล้วพอหน้าฝนค่อยปลูกอีกครั้งก็ได้นะคะ หัวแก่ อันนี้ก็หัวแก่เก็บไว้ปลูกนะคะ อันนี้หัว ปานกลาง รับประทานได้อันนี้ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวเอาดินออกก่อน เอาดินออกก่อนนะคะ รากเยอะเลย เหมาะสำหรับบ้านที่ ต้องการมีพืช ผักไว้กินหลังบ้าน หรือ อยู่คอนโด หรือทาวน์เฮาส์ที่มีเนื้อที่น้อยๆนะคะ ก็จะปลูกใส่กระถางได้ทุกชนิดนะคะ ขิงข่าตะไคร้ ได้หมดทุกอย่าง ผลผลิตก็ ใช้ได้ อันนี้อ่อนนะคะ ผลผลิตก็ อันนี้หัวโดนกระถางเบียดแบนไปหน่อย นี่นะคะ เราก็เอาส่วนที่อ่อนๆตรงนี้ ท่อนนี้ไว้รับประทาน ส่วนหัวไม่สวยเล็กๆ พวกนี้ก็เก็บไว้ปลูกนะคะ ใส่ตะกร้าผึ่งลมไว้ในร่ม ถึงฤดูฝน ค่อยนำไปปลูกก็ได้นะคะ อีกเดือนสองเดือนค่อยนำไปปลูกก็ได้ หักงี้เลย นี่นะคะ นี่รับประทานได้เลยนะคะ แยกหัวพวกนี้เอาไว้ปลูกเราก็ ตัด นี้ เก็บไว้ปลูก เวลาปลูกก็แยก เป็นหัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็จะได้หลายต้น อันนี้อ่อนรับประทานได้นะคะ แค่กระถางเดียว ก็ ไว้รับประทานได้ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แค่กระถางเดียว ปริมาณก็มากพอ ส่วนอันนี้ เป็นกลมๆ แก่ รับประทานก็คงจะเผ็ดมาก ขมิ้นขาวใครเคยรับประทานแล้วก็จะติดใจนะคะ ว่ามันหอม แค่ไหน นี่หัวกลมๆนี้แก่นะคะ เก็บไว้ปลูก โอ้ กระถางนี้ ได้เยอะเลย หมดแล้วยังน้อสับดินดู หาให้ หมดเสียดาย อันนี้ก็อ่อนนะคะ ไว้รับประทานได้ มีรากเหมือนกระชายเลย อันนี้คล้ายกระชายเลย หมดแล้วยังเนาะ รากกลมๆนี่ก็เก็บไว้ เผื่อปลูกได้ โอ้ เสร็จแล้วยังเอ่ย นี่เหมือนกระชายเลย เก็บไว้ปลูกได้เนี่ย อันนี้ก็ หัวสุดท้ายของกระถางนี้แล้ว มาดูกันว่า จะกินได้อีกกี่ แง่ง นี่นะคะ อันนี้กินได้ นะคะ แยกไว้มุมอ่อน แยกไว้จานอ่อน อันนี้แก่แน่นอน เก็บไว้ปลูกนะคะเนี่ย ส่วน ต้นตัวติดกับต้นนี่ก็ตากแดด ผึ่งลมให้มันแห้ง ไว้เป็นต้นต่อไปเลย อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ เก็บไว้ปลูกนะคะ นี่เก็บไว้ปลูก หมดแล้วยังน้อหมดแล้วยังน้อ อ้าว เดี๋ยวจะ จานนี้ หัวแก่ๆนี้เก็บไว้เป็นพันธุ์ต่อไปนะคะ พักไว้สักเดือน2เดือน พอฝนเริ่มมาก็จะนำไปปลูกนะคะ ถ้ากลัวแห้งก็เอาผ้าคลุมไว้ เอาใส่ห่อผ้าห่อไว้ก็ได้นะคะ หรือจะผึ่งใส่ตะกร้าไว้ในร่มไม่ต้องตากแดดนะคะ ก็ได้ ส่วนจานนี้ จะนำไปล้างนะคะ จะนำไปล้าง เพื่อไว้รับประทานนะคะ เดี๋ยวจะล้างมาโชว์สักหนึ่งอัน สวยๆนะคะ เอาอันไหนดีเนาะเอาอันนี้ซะเนาะไปล้างมาโชว์ รอสักครู่นะคะ2 วินาทีมาแล้วค่ะ มาชิมผลผลิตปลอดสารพิษของเรานะคะ จริงๆจะต้องปอกเอาผิวออกโดยเอามีดขูดๆก็ได้นะคะ แต่เราจะกินโชว์แบบนี้เลยนะคะ กัดเลยหอม อร่อย ไม่เผ็ด นี่นะคะ ไส้จะออกเหลืองๆ กลิ่นจะหอม หอมละมุนนะคะ อีกคำ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าจิ้มน้ำพริกกะปิมีปลาทูทอดก็คงอร่อยกว่านี้นะคะ หอมชื่นใจ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขมิ้นขาวกระถางสามารถปลูกได้ทุกแห่ง ถ้าบ้านเรามีเนื้อที่น้อยนะคะ ผลผลิตพอกิน เต็มกระถางได้หนึ่งชามใหญ่กินเป็นเดือนก็ไม่หมดนะคะ เพื่อสุขภาพของทุกท่าน เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าสนใจช่วยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ